กินข้าวด้วยกันพี่น้องวันนี้ ส้มตำแตงนะครับ ใส่ตีนไก่นะครับพี่น้อง ส้มตำแตงใส่ตีนไก่กินด้วยกันนะครับ แล้วก็มีแกงหัวปลีนะครับแกงหัวปลีนะครับใส่ไก่นะครับ ปลีใส่ไก่ แล้วก็มีน้ำพริกนะครับน้ำพริกหนุ่มนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ผักบุ้งลวกผักบุ้ง ลวกฟักยอดฟักทองครับกินด้วยกันเลยพี่น้องวันนี้ อาหารมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงนะครับ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับเชิญครับมากินด้วยกันนะครับ เชิญครับพี่น้องมากินด้วยกันวันนี้ครับพี่น้อง อันนี้คือส้มตำแตงนะครับใส่ตีนไก่นะครับ อันนี้ก็คือแกงหัวปลีนะครับใส่ไก่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือลวกผักนะครับลวกผัก น้ำพริกหนุ่มนะครับกินกับยอดผักบุ้งนะครับน่ากินมากๆเลยนะครับอาเชิญนะครับมากินด้วยกันนะครับอาหารมื้อเช้าและก็มื้อเที่ยง บวหลอบวไหลสายยาวบวหลอหลายย่อยหัง มากินน้ำกันเลยพี่น้อง กินตีนไก่สิก่อนครับ อร่อยมากๆเลยครับ แกงหัวปลีใส่ตีนไก่ครับ ยอดผักบุ้งครับ นี่คือยอดฟักทองนะครับ จิ้มกับพริกหนุ่ม กินยำตีนไก่ต่อครับ น่ากินมากๆเลยครับ อร่อยมากๆเลยครับ แกงหัวปีใส่ไก่ครับ สุดยอดความอร่อย ยอดใหญ่ๆโตๆพี่น้อง ยอดฟักทอง แกงหัวปี น่ากินมากๆเลยครับยำตีนไก่ เยอะมากๆเลยครับกินไม่ไหว ผมจะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับ ส้มตำแตงตีนไก่ก็กินไม่หมดเยอะมากๆเลยครับวันนี้ลูกสาวทำให้กินครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม